ถ้าใครจะสวดมนต์ก็สวดพระสูตรนี้ก็ได้ อาตมาก็ท่องพระสูตรนี้เหมือนกัน บอกสัมมาปัสสังนิพพินทติเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องเนี่ยย่อมเบื่อหน่าย ถ้าเราเห็นธรรมชาติอย่างถูกต้องตามความเป็นจริงเนี่ยเราจะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมา นันทิขยาราคะขโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิคือความเพลินขยาก็คือความเสื่อม นันทิขยา ราคะขโยก็คือราคะขโยก็คือเสื่อมเหมือนกัน ก็คือจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ถ้าละเพลินได้ก็จะละความพอใจได้ ราคะคือพอใจ ราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ ถ้าละพอใจได้ก็จะไม่เพลินเหมือนกัน นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วได้ดี แค่ละนันทิได้เนี่ยจิตหลุดพ้นเลย นั้นถ้าเราจับมรรควิธีนี้ทีเดียวละความเพลินเรื่อยๆละความเพลินละความเพลินนะ เราสามารถมีจิตหลุดพ้นได้ นี่เป็นวิธีเอาชนะความตายแบบง่ายๆเป็นมรรควิธีที่ง่ายที่พระเจ้าบอกสอนบ่อยมาก ความดับไม่เหลือของทุกข์มีได้เพราะความดับไม่เหลือของความเพลิน ก็ตอกย้ำอีกเหมือนกันว่า ทุกข์ทั้งปวงเนี่ยดับได้เพราะละความเพลิน แต่ให้แทรกเข้าไปในทุกอายตนะเลยตาหูจมูกลิ้นกายใจ จิตรับรู้อารมณ์แล้วปั๊บ อย่าให้จิตผูกกับอารมณ์ไป ปล่อย ทิ้งซะ ปล่อยทันทีให้ไวที่สุด จิตรับรู้อารมณ์ใหม่ รู้ต่อไปรีบปล่อย อย่ามีสัญโยคะ ขณะที่โยมรับรู้อารมณ์ปั๊บ นะแล้วโยมรู้ต่อไปเนี่ยเรียกว่าโยมกำลังมีสัญโยคะจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินตรัสสอนกับมิคชาละ เรียกว่าโยมกำลังมีเพื่อนสองคือมีอารมณ์เป็นเพื่อน นะอย่ามีเพื่อนสองให้เป็นผู้อยู่อย่างอยู่ผู้เดียว นะ ขณะที่โยมผูกติดกับอารมณ์เรียกว่าโยมมีอุปทาน ผู้มีอุปทานจะปรินิพพานไม่ได้หรือเรียกว่าโยมมีภพมีสถานที่เกิดของจิตจิตเข้าไปตั้งอาศัยเกิดในนี้แล้วอารมณ์นี้แล้ว และจิตเข้าไปตั้งอาศัยเกิดในอารมณ์ใดสีธาตุรูปเวทนาสัญญาสังขารสีธาตุนี้เป็นฐานที่ตั้งของจิตหรือเป็นอารมณ์ของจิต นะพระศาสดาเรียกสีธาตุนี้ว่าวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณ นะ พระองค์บอกว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้วิญญาณเข้าไปอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ อาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้อาศัยสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ นะเป็นวิญญาณที่มีเวทนาสัญญาสังขารเป็นอารมณ์ นะ พระองค์มีตรัสบอกไปหมด ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ธรรมะนี้เป็นปัจจตังโยมนั่งสมาธิเดี๋ยวนี้นาทีนี้ก็ตรวจได้ ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมาธรรมะลักษณะนี้เป็นปัจจตังและจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดกาลจึงถูกเรียกว่าอากาลิโก นะ ตรวจได้เป็นปัจจตังเป็นสิกขีภูโตเป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมานะนั้นธรรมะพระศาสดาคือสัจจะความจริง นะที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา 2,000 กว่าปีจิตมนุษย์ก็วิ่งวนอยู่ในสี่ขันธ์นี้ ผ่านมา 2,000 กว่าปีจิตมนุษย์ก็วิ่งวนอยู่ในสี่ขันธ์นี้ ธรรมะนี้จึงถูกเรียกอีกอย่างว่ามันเป็นตถตา ตถตามันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นอวิตตตาไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นมันจะวนอยู่อย่างเนี้ยนะเป็นอนัญญตตาไม่เป็นไปโดยประการอื่นและเป็นอิทัปปัจจยตาเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นลักษณะธรรมะตรงนี้เรียกปฏิจจสมุปบาทคืออาการจิตของเราระบบการทำงานของวิญญาณกับนามรูปนะ พระองค์จึงบอกครองแห่งการ บัญญัติครองแห่งการพูดจาครองแห่งการเรียกเรื่องที่จะต้องรู้ด้วยปัญญามีเพราะว่าวิญญาณกับนามรูปแค่นั้นเองที่มันมีปัญหาในโลกอยู่ทุกวันนี้ ไอ้สอง ธรรมชาตินี้มันทำงานด้วยกันวิญญาณกลุ่มหนึ่งกับนามรูปอีกกลุ่มหนึ่งนามรูปสี่ธาตุวิญญาณหนึ่งธาตุเข้าไปทำงานกันจึงมีระบบของปฏิจจสมุปบาทมี รักโลภโกรธหลงโลกธาตุที่เป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ นะก็เพราะวิญญาณกับนามรูป นะ นั้นให้เราเข้าใจระบบตรงนี้ใครเห็นระบบตรงนี้คนนั้นเรียกว่าโสดาบันบุคคลนั้นถ้าโยมเห็นจิตโยมเนี่ยวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ อย่างชัดเจนนะ รวบรวมมาให้คู่มือโสดาบัน40 กว่านัยยะที่อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ นะบุคคลใดเห็นว่าจิตหรือวิญญาณของตนเนี่ยวนอยู่ในสี่ธาตุนี้นะมั่นคงชัดเจนแน่นอนมีความเชื่อจิตน้อมไปอย่างนี้ บุคคลนั้นเราเรียกว่าโสดาบัน นะ เป็นผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพานมีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า นั้นให้เราทราบว่าเราจะต้องไม่เพลินกับอารมณ์ ด้วยการมีสติกลับมาระลึกได้ถึงกาย จิตโยมออกไปรับรู้อารมณ์ปั๊บนะเรียกว่ามีอะไรมีภพแล้วการมีอารมณ์เนี่ยเรียกว่ามีภพ ภพแปลว่าสถานที่เกิด เชื่อมไปนะเดี๋ยวจะเชื่อมไปเรื่องภพเดี๋ยวจะเชื่อมไปเรื่องกรรม นะค่อยๆให้โยมรู้ไปทีละเรื่องนะ พระศาสดาบอกว่า ภพเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชตกลงไปในผืนนา เรียกว่ามีภพ นะ น้ำคือนันทิราคะลดเมล็ดพืชไปเมล็ดพืชงอกขึ้นมาเรียกว่าชาติ นะ ภพกับชาติแยกกันตรงนี้ ค่อยๆเข้าใจดีๆนะภพกับชาติ หาคนอธิบายยากนะโยมถ้าไม่ใช่อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอาตมายังไม่เคยเจอใครอธิบายภพชาติแยกได้ชัดเจนอย่างนี้ นะนี่พระศาสดาแยกชัดเจนมากโยมฟังอีกทีภพพระศาสดาเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชตกลงไปในผืนนาก็คือ วิญญาณเนี่ยเข้าไปรับรู้อารมณ์นั่นเองนะเมล็ดพืชตกลงไปในผืนนา แล้วความเพลินนะคือน้ำเปรียบเหมือนนันทิราคะโยมเพลินไปโยมรับรู้อารมณ์ปั๊บเพลินไปขณะเพลินเนี่ยเรียกว่าวิญญาณกำลัง เจริญงอกงามต้นพืชงอกแล้ว นะ นั่นก็คือขณะที่โยมเนี่ย ไหลตามอารมณ์ไปเรียกว่าวิญญาณเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นี้ นะ นั้นเข้าใจนะ นั้นภพ วินาทีแรกที่จิตไปรับรู้ปั๊บนี่ภพ นะรู้ต่อไปเรียกว่ามีชาติจะจบด้วยชรามรณะตาย นะแตกดับจิตรับรู้อารมณ์ใหม่ภพเกิด ชาติเกิดชรามรณะดับ นี่คือวงจรภพชาติชรามรณะอยู่ในจิตเราตลอดเวลา แต่รูปขันธ์ยังไม่ตายจึงเป็นแค่ความคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคิดเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่ถ้าร่างกายโยมตายเมื่อไหร่ โยมกำลังเกาะอารมณ์ใดพระเจ้าบอกเธอจะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้นทันที อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีเข้าใจไหม พระศาสดาจึงบอกว่าถ้าจิตเธอกำลังคิดอกุศลรีบทิ้งให้ไวที่สุดด่วนจีนะ เหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะอยู่นะเธอต้องใช้ฉันทะวายามะอุสาหะอุโสลหีอปติวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วน เหมือนไฟที่กำลังลุกไหม้โปร่งเสื้อผ้าหรือผมบนศีรษะของเธออยู่นะฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน นะ นั้นถ้าใครปล่อยให้จิตไหลตามอารมณ์ไปนานไฟไหม้โยมนานนะ ไฟลวกโยมนานเนี่ยจิตดูนะจะรีบทิ้งแล้วตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติดีหรือปล่อยให้จิตไหลไปกับอารมณ์ดี ไหลไปกับอารมณ์เรียกอะไรอีกเธอมีสัญโยคะ เรียกอะไรได้อีกเธอกำลังมีเพื่อนสองนะเรียกอะไรได้อีกเธอกำลังมีอุปทานและเธอจะปรินิพพานไม่ได้ นะ พระศาสดา อุปมาโดยใช้อุปมาเดิม แต่เปลี่ยนภพเป็นกรรม พระองค์บอกว่า ผืนนาเปรียบเหมือนกรรม วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชตกลงไปในผืนนา มีกรรมแล้วเห็นไหม เมื่อกี้มีภพนะตอนนี้มีกรรมนะ และเมล็ดพืชงอกได้ด้วยตรงนี้เปลี่ยนจากน้ำที่เป็นนันทิราคะมาเป็นยางในพืชความสดของพืชทำให้เมล็ดพืชเนี่ยงอกขึ้นมา เพราะฉะนั้นเมล็ดพืชเนี่ยงอกขึ้นด้วย ของเก่าของมัน และปัจจุบันคือผืนนาที่มันไปตกลง ผืนนานี้พระองค์กระจายไปอีกพระสูตรหนึ่งมี3ระดับผืนนาที่เป็น กามธาตุหรือเป็นกามภพผืนนาที่เป็นรูปภพผืนนาที่เป็นอรูปภพภพจะมี3ระดับอย่างนี้ อัตภาพโยมจึงได้เป็นอัตภาพที่สำเร็จด้วยมหาภูตธาตุ4บ้าง สำเร็จด้วยใจบ้างสำเร็จด้วยสัญญาบ้างจะมีการได้อัตตา3ระดับอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้โยมลิงก์เรื่องกรรมกับเรื่องภพได้แล้วนะ ว่าภพกับกรรมอันเดียวกัน เห็นนะ วิญญาณแยกออกมาตัวหนึ่งในขันธ์ทั้งห้าดึงวิญญาณออกมาตัวหนึ่ง สี่ธาตุคือภพ สี่ธาตุคือกรรมได้แล้วนะ อีกพระสูตรหนึ่งพระองค์บอกว่า วิญญาณจะวนอยู่ในขันธ์ทั้งสี่ถูกต้องไหมที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้หรือเข้าไปตั้งอาศัย เมล็ดพืชตั้งอาศัยไหมตั้งอาศัย หรือเข้าไปกินอาหารหรือเข้าไปเกาะเกี่ยวนะพูดได้หลายอย่างหลายแง่นะเพราะฉะนั้น ภพ กรรม สี่ธาตุตัวเดียวกัน กรรม คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ภพคือรูปเวทนาสัญญาสังขารนะ นั้นโยมได้แล้ว อีกพระสูตรหนึ่งพระเจ้าบอกว่าผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม วิญญาณที่เข้าไปรู้รูปเวทนาสัญญาสังขาร กำลังสร้างกรรม พระเจ้าบอกผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรมผัสสะเป็นความดับของกรรม ขณะที่วิญญาณเข้าไปรับรู้รูปหรือเวทนาขณะที่วิญญาณเข้าไปรับรู้รูปแตะ เข้าไปผัสสะไหมกระทบสัมผัสหรือผัสสะกรรมเกิดแล้ว เห็นนะ จิต จางคลายดับจากรูปกรรมดับแล้ว จิตเข้าไปรู้เวทนา กรรมเกิดแล้ว จิตจางคลายดับจากเวทนากรรมดับแล้ว กรรมเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเห็นนะ กรรมก็เป็นอนัตตากรรมก็ไม่เที่ยง เห็นนะ แล้วเป็นการกระทำของใครเป็นการกระทำของวิญญาณขันธ์หรือจิตหรือใจที่เข้ากระทำกับขันธ์ทั้งสี่ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้ เห็นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาพุทธวจนะคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราโดยตรง โยมจะกระจ่างในเรื่องของกรรมกระจ่างในเรื่องของภพชาติรู้ทุกเรื่อง พระองค์จึงบอกว่าเธอจะสามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ สามารถบรรเทาความสงสัยทั้งหลายที่สงสัยให้คลายลงไปได้ นะ เพราะฉะนั้นขณะที่วิญญาณเข้าไปเกาะ กับธาตุต่างๆเหล่านี้นะ แต่จริงๆแล้วเราต้องยังไงเราต้องปล่อยวางขันธ์ห้าใช่ไหมแต่ตอนนี้ขันธ์ห้าเป็นตัวเราของเราทั้งหมดเลยทำยังไงดี ฟังเทศมาหลายสิบปีก็ปล่อยไม่ได้สักทีไม่เหมือนพระพายะฟังทีเดียวปุ๊บเป็นพระอรหันต์เลยใช่ไหมเมื่อยังปล่อยไม่ได้พระศาสดามีเทคนิคนะ ในการให้เราได้ปล่อยวางฝึกปล่อยวางคืออะไร